แสงแดดยามเช้า สาดส่องลงมากระทบใบหน้าของครูสมศรี หญิงวัยกลางคนที่กำลังก้มๆเงยๆอยู่กลางแปลงผักเขียวขจี หยาดเหงื่อเม็ดเล็กผุดพรายตามไรผม บ่งบอกถึงความตั้งใจและความทุ่มเทที่เธอมีให้กับงานที่เธอรัก เมื่อ 10 ปีก่อน ใครจะคิดว่าครูสอนภาษาไทยที่คุ้นเคยกับการอ่านเขียนจะกลายมาเป็นเกษตรกรเต็มตัว ปลูกผัก ปลูกผลไม้ เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา ชีวิตที่พลิกผันจากห้องเรียนสี่เหลี่ยม มาสู่ท้องทุ่งกว้างใหญ่ เริ่มต้นจากความเหนื่อยหน่ายกับชีวิตในเมืองใหญ่ ความรู้สึกอึดอัดที่ต้องอยู่ภายใต้กรอบเกณฑ์ที่จำกัด และความปรารถนาที่จะกลับไปใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ใกล้ชิดธรรมชาติ ตอนนั้นสอนหนังสือก็สนุกนะคะ แต่รู้สึกเหมือนชีวิตมันขาดอะไรไปบางอย่าง ครูสมศรีเล่า พลางถอนหญ้าที่ขึ้นแซมต้นคะน้า เราอยากทำอะไรที่มันเป็นของเราจริงๆ ที่เราได้ลงมือทำ ได้เห็นผลผลิต ได้กิน ได้ใช้ ได้แบ่งปัน ความคิดนั้นค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง ครูสมศรีตัดสินใจครั้งใหญ่ ลาออกจากงานราชการที่ทำมานาน เก็บกระเป๋าเดินทางกลับบ้านเกิดที่ต่างจังหวัด ที่ดินผืนเล็ก มรดกตกทอดจากพ่อแม่ คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ตอนแรกก็โดนคนปรามาสเยอะค่ะ ครูสมศรีหัวเราะเบาๆ ใครๆก็บอกว่า ครูจะไปทำอะไรได้ ทำนาทำไร่ไม่เป็นสักอย่าง คงอยู่ได้ไม่นานหรอก แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ เราคิดว่าเราต้องทำให้ได้ ครูสมศรีเริ่มศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเกษตรอย่างจริงจัง อ่านหนังสือ ดูรายการโทรทัศน์ เข้าร่วมอบรมต่างๆ สอบถามจากเกษตรกรรุ่นพี่ในหมู่บ้าน เธอล้มลุกคลุกคลาน เรียนรู้จากความผิดพลาด และค่อยๆพัฒนาวิธีการทำเกษตรของตัวเอง ช่วงแรกๆก็ท้อแท้เหมือนกันค่ะ ครูสมศรีสารภาพ ผักที่ปลูกก็ไม่สวย ไม่ได้ผลผลิตอย่างที่คิด โรคแมลงก็เยอะ แถมยังต้องเจอปัญหาเรื่องดิน เรื่องน้ำอีก แต่เราก็กัดฟันสู้ เพราะเราเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจจริง เราต้องทำได้ จากแปลงผักเล็กๆ ที่ปลูกไว้กินเองในครัวเรือน ค่อยๆ ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ครูสมศรีเริ่มปลูกผักหลายชนิด ทั้งผักบุ้ง คะน้า กวางตุ้ง ผักสลัด มะเขือเทศ แตงกวา พริก etc. โดยเน้นการทำเกษตรอินทรีย์ ไม่ใช้สารเคมี เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้บริโภค และรักษาสภาพแวดล้อม เราไม่อยากทำร้ายตัวเองและคนอื่นด้วยสารเคมี ครูสมศรีอธิบาย เราอยากให้คนที่กินผักของเราได้กินของดี มีประโยชน์ ปลอดภัยจากสารพิษ นอกจากผักแล้ว ครูสมศรียังเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เพื่อเพิ่มรายได้และสร้างความหลากหลายให้กับฟาร์มของเธอ ไก่ที่เลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติ กินอาหารจากธรรมชาติ ให้ไข่ที่มีคุณภาพดี ปลาที่เลี้ยงในบ่อดิน กินอาหารจากพืชผักที่ปลูกเองทำให้เนื้อปลามีรสชาติอร่อย เราพยายามใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในฟาร์มให้เกิดประโยชน์สูงสุด ครูสมศรีกล่าว อย่างขี้ไก่เราก็เอามาทำเป็นปุ๋ยหมัก รดน้ำผัก น้ำที่เหลือจากการเลี้ยงปลา ก็เอามาใช้รดน้ำต้นไม้ ผลผลิตจากฟาร์มของครูสมศรี นอกจากจะนำไปขายที่ตลาดสดในหมู่บ้านแล้ว เธอยังเปิดขายออนไลน์ผ่านทาง Facebook และ LINE ทำให้ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ง่าย สะดวกและรวดเร็ว ตอนแรกก็ไม่ค่อยกล้าขายออนไลน์ค่ะ ครูสมศรีหัวเราะ แต่พอมีลูกศิษย์เก่าแนะนำให้ลองทำดู ก็เลยลองทำดู ปรากฏว่าขายดีเกินคาด ด้วยคุณภาพของสินค้าที่ดี ราคายุติธรรม และความซื่อสัตย์จริงใจทำให้ฟาร์มของครูสมศรีเป็นที่รู้จักและได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากขึ้นเรื่อยๆ เราไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตเราจะมาถึงจุดนี้ได้ ครูสมศรีกล่าวด้วยรอยยิ้ม จากครูสอนภาษาไทย กลายมาเป็นเกษตรกรที่เลี้ยงตัวเองได้ แถมยังสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้อีก สิ่งที่ครูสมศรีได้รับจากการทำเกษตร ไม่ใช่แค่เงินทองเท่านั้น แต่เป็นความสุข ความภาคภูมิใจ และความรู้สึกของการได้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ การทำเกษตรทำให้เราได้เรียนรู้หลายอย่าง ครูสมศรีกล่าว ได้เรียนรู้ความอดทน ความพยายาม ความเมตตา และความกตัญญูต่อธรรมชาติ ครูสมศรีเชื่อว่าการทำเกษตรไม่ใช่แค่การปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ แต่เป็นการสร้างชีวิต สร้างความสุข และสร้างความยั่งยืนให้กับสังคม เราอยากเป็นตัวอย่างให้คนรุ่นใหม่เห็นว่า การทำเกษตรไม่ใช่น่าอาย ไม่ใช่เรื่องน่าลำบากอย่างที่คิด ครูสมศรีกล่าว ถ้าเราตั้งใจจริง เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ครูสมศรี วันนี้ครูสมศรีไม่ได้เป็นแค่เกษตรกร แต่เป็นครูเกษตรกร ที่พร้อมจะแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับคนสนใจ เธอมักจะเปิดฟาร์มให้คนทั่วไปเข้ามาศึกษาดูงาน สอนวิธีการทำเกษตรอินทรีย์ และให้คำปรึกษาแก่เกษตรกรรุ่นใหม่ เราอยากเห็นคนรุ่นใหม่หันมาสนใจการทำเกษตรมากขึ้น ครูสมศรีกล่าว เพราะการทำเกษตรเป็นอาชีพที่มั่นคง ยั่งยืน และมีเกียรติ เสียงไก่ขันเจื้อยแจ้วดังขึ้นเป็นระยะ แสงตะวันเริ่มแรงกล้า ครูสมศรีเงยหน้ามองฟ้า พลางถอนหายใจด้วยความสุข ชีวิตเกษตรกรก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดนะคะ ครูสมศรีกล่าว เหนื่อยหน่อยแต่ก็มีความสุขค่ะ บทสรุป เรื่องราวของครูสมศรีเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่กำลังมองหาความหมายของชีวิต และต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง การทำเกษตรอาจไม่ใช่เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ความสุข และความภาคภูมิใจ หากเรามีความตั้งใจจริง มีความอดทน และมีความรักในสิ่งที่เราทำ เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้
เมื่อเราได้รู้เรื่องราวของครูสมศรีแล้ว ในตอนถัดไปเราจะไปพบกับเรื่องราวของหนุ่มวิศวะ ที่ผันตัวมาเป็นเกษตรกรอัจฉริยะ ใช้เทคโนโลยีช่วยในการทำการเกษตรได้อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป